อ่าวันนี้กระท่อมน้องไอรินเป็นไงบ้างคะ
สบายเลยมีนั่ง
มีที่นั่งน้องไอรินชอบไหมคะลูก ชอบเลยยังไม่เสร็จดีใช่ไหมคะ โอ้สวยงามกันทีเดียวเลยค่ะคุณตา ว้าว พื้นที่สามคูณสาม ค่ะสามคูณสาม นะคะค่ะก็เป็น กระท่อมไว้พักผ่อนนั่งพักผ่อนเย็นสบายดีไอรินชอบไหมคะลูก ชอบไหมคะ ชอบเลยไว้นั่งเล่นนะคะ อ่าก็เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ กับรอวันพรุ่งนี้ทาสีอีกรอบหนึ่ง ค่ะวันนี้ได้ วันนี้ได้ วันนี้ได้เป็นสีรองพื้น
เพื่อนเข้ามาหาลินหน่อย
อ่าเพื่อนๆอย่าลืมติดตามช่องอะไรนะคะลูก ช่องน้องไอริน ชาแนล ค่ะก็พบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ